สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถมือ 2 ครับ วันนี้ครับเอารถตู้มารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะครับสำหรับ Toyota Commuter เครื่อง 3.0 เกียร์ธรรมดานะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ ยังไม่ทำการปรับสภาพ เดี๋ยวมารีวิวสภาพภายนอกภายในให้ชมกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นตัว Commuter โฉมก่อนปัจจุบันนะ ตัว Minor Change แล้วนะครับ ปรับโฉมแล้วกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมใหญ่แบบนี้ครับ ไฟหน้าครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับใสๆเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกมีให้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในเลยนะครับ ไปดูภายในเลย เป็นเบาะที่นั่ง 3 แถวครับ เป็นเบาะใหญ่นะครับ เบาะสีครีมนะ ดูจากด้านหลังมาเลยนะครับ แถวหลังสุดนะครับ 4 ที่นั่งนะครับ แถวกลางนะครับ เป็นเบาะ 3 ที่นั่ง เป็นเบาะใหญ่นะครับ VIP นะข้างหน้าอีก 2 นะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับคันนี้ นะแอร์เพดานทั่วถึงนะครับทุกจุด ด้านหน้ามีจอนะครับ เครื่องเสียงมีมาให้แล้วนะครับ เล็กๆ น้อยๆนิดหน่อยนะครับ พอมีบ้างนะ ด้านหน้านะครับ ฝั่งคนขับตรงนี้ครับ นะ เป็นเกียร์ manual นะครับคันนี้เกียร์กระปุก ราคานะ 779,000 บาท รถวิ่งไปแค่ 81,000 โลเท่านั้นนะครับ รถไมล์แท้เลยนะครับคันนี้ สภาพรถไม่เคยชนหนักนะครับ การรับประกันตัวถังนะครับ รถคันนี้ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับ เรารับประกันหลังการขายนะครับ ทั้งเครื่องเกียร์นะครับ แล้วก็ระบบไฟระบบแอร์ด้วยนะครับ รับประกันหลังการขายเลยนะฮะ ใครสนใจนะมาดูรถตัวจริงมาได้เลยนะครับ ที่เสรีไทยมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับเนี่ยโครงสร้างนะเดี๋ยวให้ดูนะ ท้ายนะครับนี่สภาพเดิมๆเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเหมือนเดิมนะครับนี่ ผมไล่ให้ดูนะครับโครงสร้างด้านท้ายนะครับรถไม่เคยชนหนักไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับโครงสร้างแบบนี้นะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบครับเรียงตัวสวยงาม นะ สำหรับรถตู้นะครับปี 18 นะคันนี้ ปี 18 ถือว่าใช้งานน้อยนะวิ่งไปแค่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะครับใครกำลังหารถตู้นะครับไปวิ่งงานอยู่ ลองมาดูคันนี้ครับสภาพสวยเลยนะครับ รถแค่ 7 ปีเท่านั้นนะครับ สีสันด้านข้างตัวรถนะครับอ่ะนี่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเหลี่ยมคมนะครับชัดเจน นะฮะ สีไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับ ตัวล้อนะครับ เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับใส่ยางดันลอปนะฮะตัวยางเนี่ย ขนาด 205/70 นะครับล้อแม็กขอบ 15 ครับ ล้อหลังเนี่ยเป็นเบรกดัมนะครับยางเนี่ยปี 21 นะครับดอกยางโอเคอยู่เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับเดี๋ยวดูสภาพให้ช่างดูสภาพยางอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าสภาพยางไม่โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ได้เลยนะครับไม่มีปัญหา ตัวนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับมาดูแผงประตูฝั่งคนขับนะฮะสภาพสวยนะไม่มีโทรมนะครับ เนี่ยผมไม่เห็นสภาพจริงๆแบบนี้เลยนะครับรถเพิ่งเอาเข้ามา เพิ่งจะมาได้สัก2วันมั้งครับรถยังไม่ทำการปรับสภาพอะไรเลยนะ นี่ผมถ่ายสภาพจริงๆนะครับรถเกรด A ซื้อเข้ามาสภาพแบบนี้นะครับไม่ได้ซื้อรถสภาพที่ว่าไม่สวยแล้วเอามาทำให้สวยนะครับ ที่นี่จะซื้อรถที่คัดสวยมาเลยนะครับเก็บงานก็เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้ากันมีจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะฮะเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปปิดประตูท้ายก่อนละกัน ผมไปปิดประตูท้ายมาแล้วนะครับจะได้ดูในส่วนของกล้องหลังกันด้วยนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกันเลยนะครับ ทีเดียวติดครับเครื่องเดินนิ่งๆนะครับดูรอบเดินเบานะครับอยู่ประมาณ700ถึง ไม่เกิน800รอบนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะครับ 81,000 โลนะครับเอาไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ มีวัดรอบนะครับวัดความเร็วเนี่ยผมทดสอบวัดรอบให้ดูนะครับใช้งานได้ปกติครับ วัดความร้อนเครื่องยนต์นะครับแล้วก็วัดปริมาณน้ำมันใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มาดูที่ตัวจอตรงนี้นะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมลองสัมผัสให้ดูนะจอใช้งานได้ปกตินะครับ ทัชสกรีนไม่มีปัญหานะครับเป็นจอ Android นะมาติดตั้งเพิ่มเติมทีหลังนะครับจะให้ดูนะครับ กล้องมองหลังที่ติดตั้งมาแล้วนะครับ นี่ฮะ กล้องมองหลังนะครับค่อนข้างชัดนะครับนอกจากมีเส้นกะระยะที่ตัวจอแล้วนะครับ ยังมี เซ็นเซอร์วัดตรงนี้ด้วยนะครับ วัดเป็น ความยาวเป็นเมตรเลยนะครับนี่แปลว่าด้านหลังนะครับยังเหลืออีก 1.4 เมตรนะครับถึงจะชนนะเหลืออีก 1.4 เมตร แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผมลองทดสอบดูแล้วนะครับ ความเย็นปกติเลยนะครับไม่มีปัญหาระบบ traction control นะครับมีมาให้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 3,000 นะครับเครื่องตัวเดียวกับ Vigo 3,000 เลยนะฮะ สภาพคอนโซลด้านหน้านะครับยังสวยอยู่ไม่มีโทรมนะครับดู ไล่ดูชัดๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับ นี่สภาพรถแรกเข้านะครับ เพชรยนต์เราซื้อรถที่มันสภาพสวยมาอยู่แล้วนะครับ ซื้อสภาพสวยมาอยู่แล้วเก็บงานแค่เล็กๆน้อยๆนะครับนิดหน่อย นะ ในส่วนของเบาะนะครับ สภาพสวยทุกเบาะจริงๆเดี๋ยวผมให้ดู ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับหนังตึงๆนะครับ ฟองน้ำไม่มีช้ำนะครับ ไปดูกันนะครับ กระจกนี่แท้เดิมโตโยต้าทุกบานนะครับนี่ มันเบลอๆนะครับนี่โตโยต้าแท้ทุกบานนะครับผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ ไปดูข้างในกันนะครับ นี่ฮะสภาพเบาะนะครับ ไม่มีตรงไหนไม่สวยนะครับนี่ สนใจคันนี้ครับติดต่อหาผมได้เลยนะที่เบอร์ 0623058486 นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ โทรปรึกษากันได้นะครับเรื่องไฟแนนซ์นะครับทำอาชีพอะไรอยู่นะฮะเครดิตเป็นยังไงนะครับผ่านหรือไม่ผ่านมาโทรมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะคันนี้ครับเป็น Toyota Commuter นะครับเลขไมล์แค่ 81,000 โลเท่านั้นนะครับ รถเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นรถปี10 18นะครับแต่จดทะเบียนปี 19 ใช้งานมาเนี่ยแค่ 6 ปีเท่านั้นนะครับ 6 ปี 81,000 โลถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะเลยนะครับ สีบรอนซ์เงิน ราคานะ 779,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ 0623058486 สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ